มาใส่ครับพ่อ ยามยัง ได้อยู่บ่
บ่บ่ได้ประตู
<laughs> ครับวันนี้ผมจะพามาเก็บพริกนะฮะหลังจากที่ไม่ลงคลิปมาสองวันนะครับ สืบเนื่องจากดูสภาพอากาศนะฮะก็เลย ไม่ค่อยได้ขึ้นเขานะครับก็เลยยังไม่มีคลิปในการขึ้นเขานะฮะ วันนี้ก็จะพามา เลาะริมทุ่งนานะครับก็จะมาเก็บพริกเอาไป ไว้กินอยู่ที่กระท่อมนะฮะ แต่งตัวชิวๆแล้วผมบรรยากาศ เช้าๆที่ ร้อนๆอบอ้าวนิดนึง โอ้ปลา มีเสียงปลาด้วยครับในนานะปลาน่าจะเยอะดี อันนี้จะเป็น พริกเขียวนะครับ ซึ่งเป็นของป้าข้างบ้านผมมาขโมยเอาแต่ไม่รู้ว่าแกจะให้หรือเปล่านะแต่ก็มาขโมยแล้วนะครับ โอ้พริกนะครับเนี่ย สุดยอดมากเขียวอุ้มลืมนะผมเขียวอุ้มลืมไม่รู้ว่ามันจะแดงไหมแต่ก็ เป็นการมาเก็บที่ ขโมย อันนี้จะเป็น พริกอีกชนิดหนึ่งนะฮะเอ้ยหรือว่าชนิดเดียวกันโอ้น่าจะชนิดเดียวกันนะฮะนี่ ผมก็จะเด็ดเอาไปเลยนะครับ ก็ถ้าเรามาเห็นเขาสิว่าผู้ใดเนาะมาลักมาคิดนะครับ พริกสวยมากครับผม พริกสวยสวย กางเกงก็สวยนะฮะใส่กางเกงอะโวคาโดนะฮะ น่ารักตะมุตะมิ เหมาะกับผมเลยนะฮะกางเกงอะโวคาโด โอ้ย อ๋อ ถัดจากตรงนี้ไปก็คือ ป้าแกบอกว่า อันนี้จะเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับก็เลยผูกถุงไว้นี่ก็จะเป็นถุง ก็คือป้าบอกว่าถ้ามาเก็บพริกก็คือ ต้องเอาตัวที่ไม่ได้ผูกถุงนะฮะแสดงว่าจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้น ไม่ได้ เอานะฮะ เนี่ย เราก็จะเก็บเฉพาะช่วง ตรงนี้นะครับ แถวนี้จะ ทำเป็นโคกหนองนานะครับจะเป็น เออก็โคกหนองนานั่นแหละนะครับ โอ้พ่อใหญ่ พ่อใหญ่บีบแกใส่นะผมบีบแกใส่คนหล่ออย่างผมนะฮะ อ๋อพริกเรางามอีหลีครับจากเราใส่ปุ๋ยยังเนี่ย ไม่รู้ว่าแกใส่ปุ๋ยอะไรนะครับสวยมาก เนี่ย อาจจะหมดถุงละเก็บได้นะผมเนี่ย หมดถุงละเก็บได้ จะเอาประมาณสัก ถ้าซื้อก็ เอาสักยี่สิบบาทนะครับ พามาเลาะชมบรรยากาศในช่วง เช้าๆเฉยๆนะฮะก็สิบโมงครับผมไม่เช้าหรอกสิบโมง กับบรรยากาศที่ อึมครึมอึมครึมนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวต่อไปนะผมก็จะ ไปเก็บไข่ ไม่รู้ว่าไข่ไก่จะมีหรือเปล่า เมื่อละบ้อน อ๋อ นี่ครับผมโอ้โหต้นพริกนะสวยมาก เนี่ย ไม่รู้ว่าพริกอะไรนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหมากละกอ ตรงนี้ก็จะเป็น สวนผักอีกนะครับน่าจะเป็น เอ่อหมักแตงนะผมไม่รู้เขาเรียกว่าหมักแตงอะไรนะ อันนี้ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์นี่ ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ โอ้ข้าวสวยมากครับเนี่ย ข้าวสวยมาก โอ้โห ตรงนี้น่าจะกำลังปลูกนะครับ ปลูกมะเขือนี่อันนี้ก็จะปลูกมะเขือ มะเขือ อันนี้ก็จะเป็นต้นถั่วนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นต้นถั่ว ที่กำลังปลูกนะฮะน่าจะราวๆประมาณ อาทิตย์นะผมน่าจะราวๆประมาณอาทิตย์นะ อี พี นี้ก็เป็นการมา ลงให้ลงนานะครับมาเก็บพริกลงให้ลงนา ดูสวนเกษตรป้านะครับ มีต้นอ้อยด้วยนะฮะเนี่ย มีต้นอ้อยด้วย ฝั่งนั้นก็จะมีเหมือนกันนะผมส่วนแถวนี้เขาจะทำเป็น โคกหนองนานะครับทำเป็นโคกหนองนา อันนี้ก็ปลูก ข้าวโพดนะครับเนี่ย นี่ปลูกข้าวโพดหมักสลี เนี่ย ข้าวโพดหมักสลี ฝั่งนี้ก็จะเป็นมันแก้วนะครับเนี่ย นี่ก็จะเป็นมันแก้ว โอ้โห น่าจะมันแก้วญี่ปุ่น เนี่ย ไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกว่า อะไรนะฮะแต่ว่าบ้านผมเอิ้นว่ามันแก้ว มันแก้วมันเทศสีม่วงๆนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ในช่วงนี้ นี่ครับผม คึมคึมคึมหนุนอนาพระอาทิตย์ขึ้นนะสิบโมง เป็นคันนาที่กินได้นะครับผมเป็นคันนาที่กินได้นะ มีพริก มีมะละกอ นะครับ มีพริกมีมะละกอมีข้าวนะครับผม ข้าวก็สวยข้าวก็งาม ฝั่งนั้นก็จะเป็น สูบน้ำ ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ มีต้นไผ่ด้วยนี่อันนี้ก็จะเป็นต้นไผ่ มีต้นอ้อย รถก็ไปลักมานะผมเขาเกี่ยวหญ้าอยู่ผมก็ไปลักมานี่เกี่ยวยังติดอยู่เลย นี่อันนี้ก็จะเป็นต้นไผ่กิมซุงนะครับ โอ้กำลังออกเลย หน้ามา ลักเอาไปแกง นี่ครับผม หน่อไม้กำลังออกเลย ฝั่งนี้ น่าจะไม่มีนะครับ หน่อไม้มันอยากโคยละ นี่ครับผมนู่นนู่นนู่น หน่อไม้กำลังสวยๆอยู่นะ แต่ว่าสวนฝั่งนี้ก็จะไม่เข้านะครับ ก็จะดูอยู่ข้างนอก นี่ อันนี้ก็ปลูกเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าปลูกอะไรอันนั้นจะเป็นมะเขือเทศ เหมือนเขาปลูกเอาพันธุ์เฉยๆนะครับ มีต้นกล้วยต้นอ้อยมีสระ มีผัก เนี่ยตรงนี้ก็ปลูกเหมือนกัน มีเห็ดเกิดด้วยครับผม